นี่ผมซูมให้ทุกคนดูนะ ดูกันชัดๆเลย เฟียงเฟียงเฟียงเหมือนมัน เหมือนมันโยนดูอะว่ามันจะเข้าได้ป่ะ มือมันอ้อมนะทุกคนมัน ไอหมอนี่มันขี้สงสัยแน่ๆเลย
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็กลับมายังจุดไหนนะ ก็คือจุดที่ลูกฟุกอยู่ก็คือน้องไผ่ล้อมอ่ะแล้วก็ผมจะกลับมาดู กลับมาดูไอ้คนที่ผมเจอเมื่อวานทุกคนน่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นลูกน้องพวกไอ้โผนทุกคนน่าจะชื่อโผนนะถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละผมจะกลับมาซุ่มดูเพราะว่านี่ก็ช่วงเย็นแล้วแต่เมื่อวานอ่ะผมมามืดไปหน่อยทุกคนแบบค่ำเลยออกนี่คือป่ามืดไม่มีแสงเลยนะผมก็เลยรีบกลับวันนี้คือมาตอนประมาณสามโมงเกือบสี่โมงแล้วแต่เมื่อวานนี้ผมมาห้าโมงนะทุกคนแบบว่าเย็นมากๆเลยทุกคนแล้วก็วันนี้มาคนเดียวด้วยทุกคนก็จะมาซุ่มดูนะว่ามันอ่ะยังกลับมาไหมถ้ากลับมาใช่ไหมผมจะจัดการหรือว่าไล่มันไปให้ไกลๆเลยนะ แต่เมื่อวานอ่ะผมไล่มันนี่ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมแต่ผมว่าน่าจะมาไอ้พวกเนี้ยเพราะว่ามันโดนใช้มาทุกคนโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยทุกคนผมมาเส้นทางนี้เอานะเพราะปกติผมจะมาด้านนั้นใช่ไหมล่ะแล้วก็ขึ้นไปนี้ผมจะไปทางนั้นเราก็ขึ้นไป แต่รีบหน่อยวันนี้จะไปแบบเงียบๆนะจะไม่พูดมากเท่าไหร่ แบบไม่ใช่พูดมากดิก็คือผมจะใช้เสียงแบบเบาๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ยินเอา ก็จะไปซุ่มแถวๆดงหินนั่นแหละ ไม่รู้ว่าน้องไผ่ล้อมอยู่ไหมแต่ไม่น่าจะอยู่ นี่ถึงแล้ว เราจะเดินขึ้นกันเลยนะ ช่วงเย็นหรือว่าเวลาประมาณนี้คือผมพร้อมแหละเพราะว่ามันยังมีแสงเหลือแบบเยอะมากๆเลยนะ อีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะกว่าแสงจะหมดไป นี่ก็ยังมีแสงอาทิตย์อยู่ มาไวนี่คือผมไม่กลัวเลยนะแต่เมื่อวานนี่คือระหว่างกลับนี่คือ ผมกลัวมาเล่นทีเผลอมากๆเลยทุกคน เพราะว่าข้างหลังมองไปนี่คือแบบ มืดจัดๆเลยแหละทุกคน ถ้าเวลานั้นนี่คือต้องใช้ไฟฉายแล้วแต่ผมไม่มีไง อันนี้คือไม่ได้พกมาเพราะว่ารู้ว่ายังไงก็ไม่มืด ไอ้โผนนะ เดี๋ยวอยากเจอมันสักครั้งไอ้โผนนะ เจอ แต่เมื่อวานนี่คือ มันทำตัวแก่เลยนะหมอนั่นน่ะ เหมือนมันจะหลอกผมอะ เพราะให้ผมเชื่อว่ามันแก่แต่ผมดูจากลักษณะนี่คือ ผมจะตีให้ด้วยแหละ เมื่อกี้กระรอกนะทุกคน กระรอกเยอะมากๆเลยนะยิ่งช่วงเย็นแบบนี้ เนี่ยที่ผมมาเมื่อวานใช่ไหมตรงนี้คือแบบมืดมากๆเลยทุกคนแบบตอนกลับนี้ผมระแวงหลังสุดๆเลย แต่วันนี้คือ พร้อมอ่ะถ้าจะมาก็พร้อมอ่ะ แต่ตอนนี้คือแมลงนี่ดูดิ โอ้โหทุกคนเลย ต้องเด็ดมาปัดแล้ว ลำควานอยู่นั่นแหละแมลงนรก นี่ใกล้ถึงแล้วจะเงียบเงียบหน่อยแต่เดินไปเรื่อยๆนะ แต่เมื่อวานนะผมลองตามมันดูมาละ ลองเดินตามดูนะโอ้โหเดินไวจัดเลยอ่ะ แบบไม่ทันนะเราก็ไม่เจอตัวมันด้วยไม่รู้ว่าไปทางไหนแต่มันก็มีแค่ทางนี้ทางเดียวนะ โอ้ยแมลงเยอะจัง ดูเห็ดด้วย เห็ดขึ้นอยู่ช่วงนี้ โอ้โห แมลงบ้าเหรอวะเนี่ย เยอะจัดเลย ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะเพราะว่าใบไม้นี่มันปัดเสียงดัง ตอนนี้เสียงดังไหม ได้อยู่พอ บริเวณรอบๆนี่คือถ้าตอนมืดนี่คือน่ากลัวมากๆเลยนะ คือแบบน่ากลัวจัดดูเถาวัลย์ดิ เถาวัลย์ก็แปลกแล้วอะ จะถึงแล้ว เมื่อวานอ่ะมันนั่งอยู่ตรงนี้เลยแก่นั่นน่ะ มันนั่งแล้วก็มันบอกให้ผมพาเข้าไปนะ
จะไปหาที่แอบก่อน เวลาเวลานี้ผมว่ามันกำลังเตรียมตัวกันมาเลยมั้ง ไม่รู้วันนี้จะเจอสักกี่คนนะแต่ผมว่าลูกน้องมันอ่ะมีเยอะแน่นอนแหละ มันจะไปแอบแถวแถวนั้นนะลองลองเห็นนะ แต่ขอเดินดูก่อน เดินดูแป๊บหนึ่งนะ เราจะแอบกันตรงไหนดี แถวนี้ก็พูดถึงก็แอบได้อยู่นะ หาดูทำเลที่แบบว่า มองเห็นรอบๆอะมองเห็นชัดๆ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องบริเวณนี้ดีกว่า แล้วก็แอบอยู่ด้านล่างนะคอยดู ตรงนี้ก็ได้นะถ้ามันมาด้านนี้ได้นะ ด้านนี้นี่คือต้องแอบถ้ามันจะมานะ ได้ละได้ทีละได้ทีละ แป๊บหนึ่งนะตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเตรียมตัว เสียงแมลงเนี่ย เยอะมากๆเลย โอเคเดี๋ยวผมไปวางกระเป๋านะ นั่งฟังเสียงนี้ก่อน ยากันยุงไม่มีด้วย ไผ่ล้อมนี่ผมจะไม่ส่งเสียงไม่ส่งเสียงเรียกน้องนะ จะเงียบๆไว้ก่อน ไม่รู้น้องรู้รู้ตัวยังว่าผมมานี่ คงจะรู้แล้วแหละมั้ง ผมขอเถอะ ผมจะตั้งกล้องไว้ก่อนนะทุกคนแล้วก็จะขอเดินดูบริเวณรอบๆก่อน ว่ามันเป็นยังไงนะ บอกตรงๆนะทุกคนตรงนี้นี่คือ ไผ่ล้อมนะไผ่ล้อมในดงหินนี่เลยอ่ะ กูก็แบบ ตั้งชื่อน้องนี่คือดีดีเลยแหละ เสียงเสียงอะไรวะ เงียบจัง แต่เดินไปแป๊บ เวลานี้มันมากันยังวะ เดินแอบไปก่อนนะเดี๋ยวแม่ง มาเจอเรา โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอ นั่งแอบหรือว่านั่งซุ่มดูมันก่อน นี่ พร้อมละ นั่งแอบแล้วนะใจเงียบๆเลยไม่ส่งเสียงเลยละ ผมรู้สึกว่าคอผมเนี่ย อักเสบนะเจ็บมากๆเลยพูดทีนี้ หรือว่าพูดเยอะไปวะ <laughs> ไม่รู้นะ เสียงกบนะ แต่เจ็บคอจริงๆทุกคน เจ็บแบบยังไงไม่รู้อะ ใครวะ อ๋อมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว เห็นผมปะเนี่ย อะไรวะ ทำอะไรไม่ได้ต้องนิ่งๆไว้ก่อน ให้มันทำอะไรวะ เฮ้ย อยู่ๆมันล้มเองอะ อะไรวะ โรคจิตปะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย แต่คนเมื่อวานเนี่ยทำไมมันปกติอย่างวะ ไม่เหมือนตอนที่ผมไล่มันกลับนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทำไมวะ เอา กระเด็นเฉยเลย เหมือนมันพยายามเข้ามาทุกคน ผมไม่อยากลุกบ่อยเลยเดี๋ยวมันเห็นเนาะ มันมันพยายามเข้ามานะแต่ กระเด็นออกไปเลยอะ มันมาเล่นงานตั้งแต่เวลานี้เลยนะ ไม่ธรรมดานะพวกนี้ ไปไหนวะ มันจะอ้อมเลย ใช่ปะ ผมรู้สึกว่าได้ยินเสียงเท้านู่นนู่นนู่น ด้านหลังนั่นนะ โหเดินไวจัดไอ้หมอนี่ เมื่อวานนี่ทำตัวแบบ อีกแบบหนึ่งเลยนะ มันน่าจะไปด้านนู้นทุกคนด้านนู้น มันอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งถ้ามาตรงนี้ผมด่าให้เลย ไผ่ล้อมไม่รู้อยู่กันอะ แรงเต็มเลย อยู่ทางโน้นแล้วนะอยู่ด้านโน้นละเสียงเสียง หายไปไหนแล้ว ผมว่าไปทางนู้นแล้วว่ะ เห็นต้นไม้ดิ้นนะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่ผมแอบหลังเห็นนะ เห็นไหมทุกคนผมมองไม่ค่อยชัดอะ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เดินมาแล้วเว้ย มันเดินปกติเลยนะเหมือนคนทั่วไปเลยนะ เห็นปะ นี่ผมซูมทุกคนดูนะ ดูกันชัดๆเลย เฟียงเฟียงเฟียงเหมือนมัน เหมือนมันโยนดูว่ามันจะเข้าได้ป่ะ มันอ้อมนะทุกคนมัน ไอหมอนี่มันขี้สงสัยแน่ๆเลย มันเข้ามาใกล้เรื่อยๆเลยเว้ย หรือว่าทางนี้มันมันไม่ได้กั้นวะ โอ้ยมันกั้น เยอะจัดเลยนะ
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยเหี้ยเห็นกูได้เหรอ
มึงพากูเข้าไปหน่อยได้ไหม
เห็นผมเฉยเลย อะไรลุง
พากูเข้าไปหน่อย
มันแกล้งเป็นลุงแล้วล่าสุด ลุงจะเข้ามาทำอะไรเนี่ยฮะ ลุงจะเข้ามาทำอะไรเนี่ย
มึงไม่ต้องรู้หรอก
ลุง ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกเดี๋ยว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 
พากูเข้าไป
เข้าไม่ได้เหรอเป็นไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้
ขึ้นหินไม่ไหวหรือเปล่า ดูทำตัว ใครนะ ลุงเป็นไรเข้าไม่ได้อ่ะ
มึงออกมารับกูหน่อยได้ไหม
ออกไปไหน ลุงก็มาหาผมสิ
กูเข้าไปไม่ได้
มันเป็นยังไงลุง
กูก็ไม่รู้
ผมว่าลุงจะโดนท่อนไม้ผมลุงน่าจะรู้แล้วนะ หาไม้แป๊บหนึ่ง ไปไปไปเลยลุงผมว่า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วลุงเนี่ย
ทำคนแก่มันบาปนะ
อ๋อเหรอ อ๋อคนแก่อืมคนแก่
ออกมารับกูหน่อย
รับด้วยไม้สักท่อนไหมล่ะลุง ไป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 เลยไปลุงไปไป กลับบ้านไปกลับบ้านไปไปเลี้ยงลูกเมียไป
ออกมารับกู
ไม่
กูอยากจะเข้าไป
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
เข้าไปดูเฉยๆ
มันมีอะไรน่าดูตรงนี้มันก็แค่หินทั่วไปไหมลุงตรงนู้นก็มีเห็นแบบไปดูดินู่นน่ะไปดูดิ
มันไม่สวยเท่าตรงนี้
ไหน มันมีหินก้อนไหนสวยวะดูดิ ไหนลุงชี้ดิก้อนไหนสวยลุงชี้ดิ
ออกมารับกูหน่อย
ก้อนไหนสวยลุงชี้ดูดิ
สวยหมด
สวยหมดเนี่ยลุงก็ดูดิเนี่ยดูดูเอาดูเอาไม่ต้องเข้ามาหรอก
ออกมารับกู
ลุงนี่แปลกๆนะ เมื่อกี้เดินมานี่เหมือนคนทั่วไปเลยนะลุง ใช่ไหม
กูแก่แล้ว
อายุเท่าไหร่แก่แล้วเนี่ย
หกสิบกว่าแล้ว
หก สิบเฉยเลยหกสิบเฉยเลย หกสิบเฉยเลย ไปเลยไปเลยหกสิบอะ
ออกมารับกูหน่อย
หกสิบเฉยเลย
มึงรู้ไหมมึงทำคนแก่มันบาป
ว้าวเหรอ ไม่รู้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 ไม่ชี้
คุณลุง กลับบ้านไปคุณลุง วิ่งที่ไหนผมอยากเห็นลุงวิ่งสักรอบ <laughs> โอ้โหวิ่งไหวด้วย ไอ้ตะลุงบ้านี่ไปเลย โอ้กระโดดหินอย่างไวนะ เอาหินไปกิน
กูบอกให้มารับกู
อันเนี้ยผมมารับแล้วไป มามากับผมมากับผมมา มามามากับผมดิ
มึงคิดจะทำอะไรกู
มากับผมผมมารับเนี่ยผมออกมาด้านนอกแล้วเนี่ย จะไปไหมตกลง ไปไหม
มึงจะพากูเข้าไปใช่ไหม
ไปไหมล่ะ เอ้ยไม่ไปก็แล้วแต่เว้ย
ไป
ไปดีกว่า
รอกูด้วย
ไปดีกว่า ไม่รอแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วนะลุงผมไปก่อน
รอกูก่อน
ขำจัดไอ้หมอนี่ ลุง
มันเยอะรอกูด้วย
อ๋อ อ๋อ ไม่ผมอยากรู้อะลุง ถามข้อเดียวเลยลุงตอบผมได้ไหมผมพาเข้าไปเลย
มึงอยากจะถามอะไร
เข้ามาใกล้ๆอยากคุยกันใกล้ๆอยากได้ยินเสียงชัดๆได้ไหมลุง คุณลุงอายุหกสิบแล้วเนี่ย
มึงอยากจะถามอะไรกู
พร้อมที่จะรับฟังยัง
เออ
ใครส่งลุงมาไอ้โผนใช่ไหม
ไอ้โผนไหนกูไม่รู้จัก
เดี๋ยวก็รู้ ไหนวิ่งนี่ ไอ้โผนใช่ไหม
กูไม่รู้
เอาไม้ท่อนนี้ไปกินเดี๋ยวก็รู้เนี่ย ไปกลับบ้านไปไป ไปให้ไวๆเลยนะ
มึงทำคนแก่มันบาปมึงรู้ไหม
ไม่รู้ ไปไร้สาระมากคุณลุงเอ้ย โอ้โหระหว่างตอนมานี่คือเดินปกติเลยนะ
กูก็เดินหนีของกู
เออเดินต่อไปลุง ดูเรื่องนะ ผมไป
อะไรกู
อย่าหัวร้อนดิ ผมไปรับแล้วลุงไม่มาเองอ่ะ
มึงจะเอาไม้ตีกู
จะบ้าเหรอผมไม่มีไม้เลยเนี่ย
มึงรู้ไหม มึงทำคนแก่มันบาปแค่ไหน
ไปแล้วลุง ไหนลุงลองตามผมมาดิ
กูเข้าไปไม่ได้
รอ
ออกมารับกู
เออมารับตรงนี้มามามาเร็วเร็วเร็ว ลุง ลุง
ว้าว
เออเนี่ยมารับแล้วเร็ว
ตรงเนี้ยทุกคนมันเข้าไม่ได้นะบริเวณตรงนี้ ตรงนี้เลยเนี่ยมันเข้าไม่ได้ตรงเนี้ย มันเป็นทางเข้านั่นแหละ คุณลุง คุณลุงครับ คุณลุง ลุง ผมไม่รับแล้วนะผมจะกลับบ้านแล้วเนี่ย ผมจะกลับบ้านแล้ว เนี่ยมาผมมารับลุงตรงนี้แล้วเนี่ยมาเร็ว เร็ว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  ลุง ลุง เดินให้มันไวๆหน่อยดิ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง ลุง ลุง มาแล้วลุงบ้านี่ลุง ลุงเคยเจอไหมคนวิ่งเร็วๆอ่ะ มาใกล้ๆดิเดี๋ยวผมบอก ลุงเคยเจอปะล่ะคนวิ่งเร็วๆอ่ะ นี่ไง ไปแล้วนะลุง บายบายครับ ไปแล้วลุงไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคน ไอ้ลุงบ้านี่มัน ยังอยู่นะ มันกวนตีนเหมือนกันนะผมบอกเลย นี่ผมวิ่งมาไปไหนตามผมไม่ทัน เสียงอยู่ด้านนู้นเลย ไป โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้ว โอเคทุกคนงั้นก็ เจอกันคลิปหน้าเลยนะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ